พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยพันเอกอนุสรณ์โออุไร รองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยสนามสอบนักเรียนนายร้อย ณ ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สร้างแรงบันดาลใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวกองทัพบก
สำหรับการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งปีนี้กองทัพบกปรับกระจายสนามสอบไปในทุกกองทัพภาค รวมไปถึงช่องทางการรับสมัครด้วยระบบออนไลน์ ซึ่งได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการลดภาระผู้สมัคร และสอดรับมาตรการป้องกันโควิด -19 ของกองทัพบก โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ได้ให้กำลังใจและร่วมพบปะทักทายพูดคุย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่น้องๆ รวมไปถึงผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานในการสอบ ได้กล่าวชื่นชมทุกคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อที่จะเข้ารับการทดสอบ เข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบก ซึ่งเป็นสถาบันที่สำคัญที่พวกเราต้องตระหนักถึงอยู่เสมอ คือสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และขอให้พ่อแม่ผู้ปกครอง เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ยุติธรรม ให้รักษากติกาของการสอบ เพื่อการเข้าไปทำงานรับใช้ประเทศชาติ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อไป และเมื่อทุกคนได้รับโอกาสแล้ว ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครั้งนี้ของแม่ทัพภาคที่ 4 สร้างความประทับใจ และเกิดความเชื่อมั่นในระบบและกระบวนการของการสอบที่เป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพบกต่อไป
ค่ะมีความภาคภูมิใจนะคะที่ลูกได้ติดเข้ามาสอบรับใช้ชาติค่ะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในระบบราชการของไทยค่ะว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตพยายามจะให้ลูกเข้ามารับใช้แผ่นดินไทยเพื่อจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีความภาคภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณกองทัพบกที่มีโครงการดีๆแบบนี้นี่คือการพัฒนาประเทศที่แท้จริงค่ะ
สวัสดีครับผมนายอภิชาติชัยรัตน์ มาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับที่มาสอบครั้งนี้ผมรู้สึกว่ากองทัพบกเป็นการเปิดโอกาสให้ เด็กในทั่วประเทศ ได้ทดสอบความรู้ เพื่อคัดได้ทำงานในที่ชอบนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับเพราะว่าคนได้มีโอกาสได้ทดสอบ ว่าตัวเองพร้อมแค่ไหนสำหรับการที่ไปเป็น ประกอบอาชีพนี้ออกไปนะครับ ผมรู้สึกขอบคุณกองทัพบกนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ออกมาและก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่รักในอาชีพนี้นะครับมา สอบกันเยอะๆนะครับ ครับขอบคุณครับ